เตรียมเป็นว่าที่เจ้าสาวคนล่าสุดของวงการบันเทิงแล้วนะคะสำหรับนางเอกสาวแพทริเซีย เพราะว่าได้ฤกษ์แต่งไฮโซโน้ตวิเศษเป็นวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมนี้ บอกเลยว่าตอนนี้นะคะ เจ้าสาวสวยฉ่ำและก็ดูมีออร่ามากๆอีกด้วย ล่าสุดเมื่อวันที่ผ่านมานะคะ ชมพู่อารยาในฐานะสะใภ้ใหญ่แห่งบ้านรังสีสิงห์พิพัฒน์ได้เผยว่า จริงๆไม่รู้จะฝากอะไรบอก เพราะว่าเขาน่ารักอยู่แล้ว และทุกคนก็รักน้องอยู่แล้ว ในความเป็นคนที่น่ารัก ถ้าจะให้ฝากอะไรก็ยิ่งมีน้องเร็วยิ่งดี ยิ่งตอนนี้อายุยังน้อยยิ่งต้องรีบมี เรายังมีแรงที่จะเลี้ยงเขา และก็จะได้พากันไปเที่ยวเร็วๆกับพี่สายพี่พาพี่เคียวนะเขาถามว่าก่อนหน้านี้พี่โน้ตได้ให้สัมภาษณ์ว่าพร้อมแซงหน้าพี่ชมกับพี่โน้ตชมพู่บอกว่าเขาอยากจะมีกี่คนตายแล้วสองสามแพทแฝดสี่อยากได้สี่คนก็เลยต้องรีบมีแล้ว แพทก็อายุยังน้อยเริ่มต้นเร็วยิ่งได้เปรียบจากใจคนมีลูกช้า ลูกเป็นของขวัญที่ดีที่สุดเขามาทำให้เราโตขึ้นด้วย